ก็สวัสดีครับทุกๆคนครับผม ก็คือว่าวันนี้นะครับทุกคนครับผม ที่เล่น Pi ตัวนี้อยู่นะครับ ให้ทุกคนไปใส่อีเมล address ของตัวเองนะครับ กดเข้าตรงนี้เลยครับ แล้วก็กดข้างล่างนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Develop นะครับผม เนี่ย มันไม่ใช่เป็น New App นะ แต่ว่ามันจะเป็นอีกอันหนึ่งก็คือว่าให้เราใส่ที่อยู่ email address นะครับผมให้เรียบร้อยนะครับ พอหลังจากนั้นนะครับผม ทางแอป Pi นะครับ ก็จะส่งอีเมล ก็จะส่งข้อมูลนี้ไปที่อีเมลของคุณเพื่อยืนยันว่าเป็นอีเมลของคุณนะครับ พอหลังจากที่ว่าคุณเข้าอีเมลของคุณแล้วครับ เข้าไปกดในข้อความที่ Pi ส่งมาให้ครับผม กดเข้าไปปั๊บ มันก็จะไปเด้งว่า คุณทำการยืนยันตัวตนแล้วเสร็จสมบูรณ์นะครับ หลังจากนั้นมันก็จะเข้ามาหน้านี้ให้คุณนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ ไปทำนะ